หารส่วนตำบลคูเมืองครับที่ได้เกียรติมอบ
รายการต่อไปนะผลัดกระสอบชายนะคะรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ บ้านโศกแต้ค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่บ้านจิกใหญ่ค่ะ และรางวัลชนะเลิศได้แก่บ้านโคกกลางค่ะ ในลำดับถัดจากนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมบูรณ์ดวงภักดีรัมย์สบตหมู่ที่สามบ้านจิกใหญ่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลในรายการนี้ค่ะ
ชุมชนของเรานะครับโอ้โหแต่ละไม่รู้ว่าได้ฝึกซ้อมมาหรือเปล่านะครับสำหรับวิ่งผลัดกระสอบนะครับ จับจูดครับ
คุณนะคะท่านสบตสมบูรณ์ดวงภักดีรัมย์เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมอบรางวัล
ที่สองได้แก่ บ้านหินกองครับ
ค่ะลำดับ ถัดจากนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านวัชระปักโพธนังนะคะสบตหมู่ที่ มอบรางวัลในรายการนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ปิยมาศพงศธรนะคะเลขานายกองค์การ บริหารส่วนตำบลคูเมืองนะคะได้ให้เกียรติมอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเมื่อกี้ผลการแข่งขัน ออกมาแต่ใส่คือเก่งแถบบ้านสุดยอดครับสุดยอด ทีนี้ใส่กางเกงไม่ใช้มือปีหน้าขอแบบถอดกางเกงไม่ใช้มือดูนะครับ มันที่ถอดจังไหนเนาะวะเนี่ย ว่าให้ใส่ผู้อื่นถอดได้ครับ ให้ถอดเองนะ เสียเวลานะครับ ครับ ครั้งหนึ่งครับ
เป็นพิธีมอบนะครับ มอบรางวัลนะครับ
ครับผมสุดยอดมากๆเลยนะครับครับผมขอขอบพระคุณนะครับท่าน
ด้านการ ชนิดกีฬาต่างๆนะครับ รับวันนี้ปิด
สมบูรณ์มะลิรำนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
วันนี้นะครับ
อ่ารู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัยเป็นตัวอย่างที่ดีผลของการแข่งขัน เดี๋ยวปีหน้า การแข่งขันก็จะสนุกขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับครับท่านน้ำมนต์มะลิรำนะครับสมาชิกคุณได้ให้เกียรติมอบราง ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆครับ ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับ เราจะเข้าสู่ในช่วงท้ายในพิธีปิดแล้วนะครับ ใคร ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆครับ
รองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะ ได้แก่
ก่อนนะครับ เป็นที่นะครับ ปิดท้ายด้วยการ ยิงจุดโทษนะครับขอเสียงปรบมือดังๆครับโอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัล ครับนั่นคือรางวัล ขบวนพาเหรดนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าหมู่บ้านไหนจะได้รางวัลขบวนพาเหรดไป รางวัลรองชนะเลิศ จิกใหญ่ครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับเรียนเชิญครับ มากๆเลยนะครับอย่างที่บอกตอนช่วงไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวนะครับ
ออกแบบรูปแบบขบวนได้อย่างสร้างสรรค์นะคะ ทุกหมู่บ้านต้องขอชื่นชมนะคะ พิธีปิดนะคะ ในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ
อีกนะครับ
เดี๋ยวคอยจะ